มาค่ะมามาปอกแครอทกันอีกเหมือนเดิมนะคะเนาะ นี่แหละค่ะ ว่างจากลูกค้ากับเขาคั่วปอกแครอททันทีค่ะ งานของเราไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนนะ กุ๊กของเรากับคุณล่ะค่ะ ไปเมียนของเนาะค่ะเนาะ ของอ่า ผักเผือกอ่าไก่กาของเราก็กำลังเข้ามาเหมือนกันค่ะ ก็เลยแบบว่า ว่างคนละอย่างทำคนละแนวนะคะ นี่ เราปอกเสร็จไว้แบบนี้นี่ ก็เอาไปล้าง ล้างแล้วก็ แช่น้ำนะคะ แช่น้ำส้มสายชูค่ะ นี่ ผักทุกอย่างที่ร้านเรา ปอกหมูปอกหมู <laughs> ปอกมือหมดค่ะพี่น้อง เราอยากได้เร็วเราก็ทำเร็วเราอยากได้ช้าเราก็ทำช้านะคะอุ๊ยฉันคือปอกกันนะ นั่นแทะเลิกแทะ การปอกแครอทนี่ ขันเฮาปอกหน่อยกระดำดิพี่น้องเออ นี่ ได้ประมาณนี้ค่ะ ปอกแครอททำผักถ้าว่างนะคะนี่ละร้านอาหาร ขันว่างปุ๊บ ทำผักปั๊บ มันสิเป็นแบบว่าอัตโนมัติเตรียมไว้ของมันใน ในโตเลยนะแม่ค่ะเราไปเปิดดูว่า เราอะไรเราไม่ได้ทำเฮาก็สิเฮ็ดไปค่ะเออ เราทำงานกันเรารู้หมดแล้วค่ะว่า เราต้องทำอะไรนู่นนี่นั่นค่ะนี่ก็จะเอามาไว้อ่างนี่เลยนะคะนี่ เอาลงไปอ่างนั้น เตรียมล้างค่ะ คนหนึ่งทำอันหนึ่งคนหนึ่งทำอันหนึ่ง บ่ได้อยู่บ่ได้เซาจักเที่ยพี่น้อง ร้านอาหารนี่ถ้าใจไม่รักจริงๆนี่ เฮ็ดบ่ได้เดะพี่น้องเพราะว่า เป็นงานจุกจุกจิกจิกค่ะ เราต้องรักจริงๆนะคะ มาอยู่อั่นร้านใหม่นี่ ในครัวของสาวอุดรมันสิใหญ่กว่าทางนอกค่ะกว้างกว่าครัวร้านเก่านะคะรู้สึกว่าเฮ็ดงานก็สะดวกสบายขึ้นค่ะ ครัวใหญ่นะคะใหญ่หลายก็บ่ไหวทำความสะอาดพี่น้องอืมเอาพอดีพอดีกับกับเฮานี่ล่ะ ช่วงนี้จะเข้าเทศกาลอ่าคริสต์มาสแล้วนะคะอีกเดือนกว่าๆค่ะเตรียมหาเงินซื้อของขวัญคักขนาดแล้วเด้ลูกค้าก็ได้ โตสาวอุดรกะเตรียมหาเงินซื้อของขวัญไปหาจับไปหาแจกคือกันค่ะอืม ว่ากันไปตามเรื่องตามราวนั่นล่ะค่ะ เข้าเมืองตาหลิ่วก็หลิ่วตาตามเนาะค่ะเนาะเพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ดตามเพิ่นนั่นล่ะ ปีนี้บ่ทันได้ถักสวยๆจักเส้นอยู่แจกลูกค้า เว้าแล้วอาจักอาทิตย์หน้าสาวอุดรสิเอาอ่า เอามาอั่นถักอยู่ค่ะ ถักเล่นไปยามบ่มีลูกค้า ก็ เอาไว้ให้เพิ่นนั่น เป็นของขวัญปีใหม่เพิ่นก็ดีใจเดะพี่น้อง อือ ได้น้อยน้อยได้น้อยน้อยของขวัญจากเราให้จั่งซี้ก็ดีใจ ใครก็บ่ได้อิหยังเนาะ คือเราคือกันนั่นล่ะ น้ำใจเล็กๆน้อยๆ เราอยากให้ แล้วก็ที่สำคัญนะ เป็นเราทำเองด้วยเนาะค่ะเนาะ เราเฮ็ดเองกับมือเราน่ะค่ะ เพิ่นแฮ่งมักเพิ่นแฮ่งชื่นชมเดะ เด็กน้อยก็ท่าแท้เดะ <laughs> ยามใดจะฮอดปีใหม่อยากได้สายมือ อยากได้สายมือหั้นแหม เห็นบ่ ผักนี่ ทำเองทุกอย่างนะคะ ถุงมือก็ใส่ข้างเดียวเดะพี่น้อง จะเป็นหยังเจ้าคือใส่ข้างเดียวสาวอุดรติสาวอุดรคันค่ะ ใส่ถุงมือก็แพ้ถุงมือนะคะ อือ ข้าง ข้างใส่นี่ก็คันอยู่นะคะ แต่ว่าก็ ไปทายาเอาค่ะ กินยาเอาเนาะค่ะเนาะ คันบ่ใส่ก็อั่น เล็บมันนั่นเหลียงน่ะแหมค่ะ ข้างเราจับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง คันบ่อยากใส่ก็บ่ใส่ก็ได้บ่เป็นหยังจั่งซี้นะค่ะ มีดนี่เข้าดีคักพี่น้อง โอ้ย ชับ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 เลยค่ะ แอนแอนใช้มีดคือบ้านเราบ่เป็นเดะ มีดคือบ้านเราก็มีแต่ว่าใช้บ่เป็น ใช้เป็นแบบนี้ มันเข้าดีน่ะแหม อืม หมุนไปแบบนี้เลยนะคะ หลายๆคนคงจะรู้แล้วนะคะ ว่าปอกแครอทนี่ ปอกจั่งใดบ่ให้ปวดแขนค่ะ นี่ เห็นบ่ปอกปอกแบบนี้รับรองว่าบ่มีปวดค่ะ อย่ายกขึ้นแบบนี้นะคะ นี่คันยกขึ้นแบบนี้นี่ เราจะปวดตรงนี้ค่ะ เพราะว่า เราปอกทุกมื้อนะพี่น้อง มื้อละหลายๆโลนำนี่ นี่ค่ะ แล้วก็ ไม่ ไม่ถนัดด้วยนะคะ แต่ว่าเราหาแนวรองค่ะ เอาหมูเอามูรุดนี่รองลงไปไม่ว่าจะเป็นอ่างหรือเป็นเขียงหรือเป็นอิหยังก็ได้ค่ะ ขอให้มีตัวรองนี่แล้วก็หมุนไปนำเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ มันสิสบายกับมือเราค่ะพี่น้อง แล้วเราสามารถอ่า หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนหน้าหมุนหลังหมุนเร็วหมุนหมุนจั่งสิได้ มันก็จะไม่ปวดค่ะ นี่เห็นนะ รับรองว่า อ่า อะไรเอ่ย เร็วค่ะ คนขายก็ขายไป คนกินก็กินไปค่ะ สองกล่องบ่เอาข้าวจักอัน กล้าโทรมาสั่งอาหารเรื่อยๆค่ะ สั่งเรื่อยๆขายไปเรื่อยๆช่วงนี้เราหมดอาหารบุฟเฟ่ต์แล้วนะคะเฮาก็สิมาเข้าอ่าอาหารตามสั่งค่ะ ถ้าเราไม่ขายบุฟเฟ่ต์เราก็ขายตามสั่งต่อเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าร้านของเฮาสิปิดสองทุ่มค่ะ บุฟเฟ่ต์จะขายถึงบ่ายสองนะคะเนาะ นอกนั้นก็ โอ้ย นอกนั้นก็สิเป็นอาหารตามสั่งค่ะ อยากหยังสั่งมา สากกะเบือยันเรือรบค่ะ ขายหมดค่ะ บ่ขายแต่ตำบักหุ่งนะคะ ตำบักหุ่งเอาไปตำกินเองกันค่ะไม่ได้ขายให้ลูกค้านะคะ ร้านของเฮานี่ไม่เน้นขายอาหารแบบอันไทยจ๋าเด้พี่น้องขายอาหารไทย แบบประยุกต์ค่ะให้ฝรั่งกินนะคะอย่างแกงกะทินี่ก็บ่ได้แกงเผ็ดคือคือบ้านเฮาน่ะแหมค่ะแต่ถ้าเป็นคนไทยกินนี่สิแกงเผ็ดเด้ แต่ถ้าเราทำขายให้ฝรั่งนี่ก็รู้อยู่แล้วว่าฝรั่งเพิ่นบ่กินเผ็ดเนาะค่ะเนาะเฮาก็เอามาประยุกต์มาปรับให้มันเข้ากับปากเพิ่นน่ะค่ะ ว่าแบบใดเราสิได้ขายแถบสาวอุดรอยู่น่ะ บ่ค่อยมีคนไทยแหมค่ะขายอาหารไทยจ๋านี่เป็นพวกลาบพวกตำบักฮอกตำบักหุ่งนี่บ่รอดค่ะ การขายการค้าการขายเราก็ต้องดูทำเลของเราด้วยนะคะทำเลคนไทยเยอะๆเราก็ตำบักหุ่งลาบก้อยซอยแซ่ ก็ได้ขายค่ะ แต่ทำเลที่ เราไม่มีคนไทยนี่เราก็ขายแบบไทยประยุกต์ ให้ฝรั่งไปเลยค่ะเออ ฝรั่งไปเลยคนไทยอยากก็เราก็ปรับปรุงปรับแต่งให้นำได้จั่งซี้ <laughs> แต่ส่วนใหญ่นานๆจะมีลูกค้าคนไทยมาสั่งกับแอนทีนึงนะคะเพราะว่าคนไทยทุกคนนี่ เฮาแทบรู้จักกันอยู่แล้วแหมค่ะ มีไม่กี่คนไม่กี่ครัวเรือนน่ะค่ะแถวที่แอนอยู่ทุกคนก็เฮ็ดกับข้าวกินเป็นเนาะเออมันก็ราคาถูกนำคันเราเฮ็ดเองจั่งซี้ค่ะแต่ถ้าเรามาซื้อตามร้านมันก็ค่อนข้างสูง นานๆมาซื้อแบบนี้ก็โอเคค่ะอืม ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ปอกจั่งซี้ล่ะ เห็นบ่ แบบนี้นี่ ปอกแบบนี้แล้วแล้วคันบ่ล้างคันเอาไปแช่เลยดำดิพี่น้อง มันมันจะไม่สวย มันต้องถูกล้างซะก่อนแล้วค่อยเอาไปแช่นะคะบ่ฮู้ว่าเป็นเป็นเพราะหยังค่ะ มันมันบ่งามแหม หรือมันอาจจะเป็นเพราะความเคยชินของเราก็ไม่รู้นะคะ ต้องล้างให้สะอาดค่ะ ถ้าว่าสะอาดบ่ได้นะคะ ใส่ไปเลยแบบนั้น ใส่ไปในอ่างแบบนั้นเลยนะคะ เห็นปะนี่ล่ะ การเฮ็ดงานค่ะ ปอกทุกมือมือละหลายหลายกิโลกะสิ้นค่ะ อันไหนที่เราทำบ่อยเราก็ชินนะคะ ลุงป้าน้าอาที่มองดูอาจจะอาจจะแบบว่า อุ้ย ฉันไม่ ฉันทำไม่ได้แบบนี้ ก็อาจสิมีส่วนคิดได้ค่ะ เมื่อก่อนแอนไม่ทำแอนก็คิดว่าแอนทำไม่ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าพอเราเฮ็ดทุกมื้อทุกมื้อทำตลอด เกิดความเคยชินค่ะหลับตาเฮ็ดก็ได้จั่งซี้นะ <laughs> หลับตาทำก็ได้นะคะคันเราบ่ได้เฮ็ดดู๋เราก็บ่ชินคือกันล่ะค่ะบ่ว่าหยังก็เลย คือกันหมดค่ะ ปอกแครอทอย่าลืมเด้อค่ะเด้อ เอาลงกับขอบอ่างแบบนี้ มันสิได้บ่เจ็บไหล่ค่ะ เก็บก็เก็บน้อยๆผู้หญิงเราเราต้องทุ่นแรงเราไว้ค่ะ แต่สำหรับผู้ชายเพิ่นก็อาจสิบ่สนใจเพิ่นอาจสิยกขึ้นจั่งซี้เลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเราผู้หญิงเราก็หาหม้องทุ่นแรงเรานำล่ะค่ะ แล้วที่สำคัญก็เร็วด้วยนะคะ เห็นบ่สิบกิโลนี่ปอกแป๊บเดียวเด้อค่ะ ให้ปอกนี่สาวเอาสาวเอาสิบกิโลนี่บ่ได้เฮ็ดยากพอเม็ดค่ะ เห็นนะ หมุนติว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 เอาเลยจั่งซี้ถ้าปอกไม่สะอาดถ้าปอกแบบว่าออกนิดหน่อยนี่ ปอกพอเลินๆนี่เขาเอิ้นเนาะกะดำนี่พี่น้องอืมเราเอามาปอกเอาแบบนี้ต้นทุนมันก็ต่ำนะคะ ราคาก็บ่สูงค่ะ ซุมที่เขาปอกไว้ก็มีนะคะ แต่ว่ามันก็สิมากิโลละแพงค่ะ เราก็เอามาปอกเองเพราะว่าเราก็มีเวลาว่างจั่งซี้นะใช้เวลาว่างที่เรามีปอกเองจั่งซี้ราคาก็สิถูกลงค่ะ เห็นนะ ประมาณนี้เลยนะคะ คลิป การปอกมูหลุดของเราค่ะ ฟับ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  สิบโลนี่โอ้ย แป๊บเดียวค่ะ จึ๊บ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  เรียบร้อยหลอนน้ำดิพี่น้อง ว่าแม่นว่าบ่หลอน นี่ค่ะ ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย